สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังดูช่อง หนึ่ง NMS นะครับกับผมหนึ่งเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของช่องผมเองนะครับชื่ออ่าช่วง แกะเนื้อหาความหมายเพลงนะครับก็คือการแกะเนื้อร้องแล้วก็ตีความความหมายในแต่ละ verse แต่ละ line ว่า อ่า เพลงเพลงนั้นหรือท่อนท่อนนั้นเนี่ย คิดว่าเขาจะสื่อถึงอะไรแล้วคิดว่า อ่ามันหมายถึงอะไรในมุมมองของผมเองนะครับผมซึ่ง
Okay.
เพลงแรกที่ผมจะมาในช่วงนี้ก็คือเพลงเรื่องเมื่อวานนะครับของ LOG-ANIC feat กับ LAZYLOXY แล้วก็ HIGHHOT นะครับมาเลยนะครับมาดูที่ ท่อนแรกท่อนแรกนี่ขึ้นด้วยฮุกเลยนะฮุกของ LOG-ANIC เขาบอกว่า ต่อให้มีเวลาเนิ่นนานสุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวาน ไม่มีสิ่งใด ที่มันยั่งยืนอ่ามีร้าย มีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืมอ่า ท่อนนี้เนี่ยก็น่าจะสื่อถึงบอกว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่นาทีกี่วินาทีเนี่ยมันมัน สุดท้ายแล้วมันก็แค่เป็นอดีตใช่ไหมมันก็เป็นแค่เมื่อวานเท่านั้นอ่า ไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนหรอกในโลกนี้ อืมมันก็มีทั้งร้ายทั้งดี ปะปนกันไปเป็นเรื่องธรรมดาประมาณนั้น ท่อนต่อมาเขาบอกว่ามันก็มีแค่ฉันเท่านั้นคนเดียวกับโลก กับโลกที่มืดมนทำไมตัวเล็กจังวะเดี๋ยวขยายแป๊บนึง เออ กับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอก อืม จะดูเศร้าๆนิดนึงนะเหมือนกับว่า น่าจะช่วงเวลานั้นน่าจะเจอแต่คนแบบว่าใส่หน้ากากใส่อะไรประมาณนี้ประมาณนี้ป่ะก็คงไม่มีใครจริงใจรู้สึกอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวประมาณนั้นในสังคมโลก ในสังคมที่เขาอยู่ตอนนั้นนะไม่ว่าอย่างไรก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดินไม่ไหวกูแค่ต้องเติม like a burn is alright ก็น่าจะประมาณว่า อ่าอยู่กับความจริงไม่ว่าโลกมันจะแย่แค่ไหนมีทั้งร้ายทั้งดีแหละเออแต่ว่ากูก็อยู่กับความจริงไปเออแล้วก็เพราะว่ายังไงชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเออประมาณนั้น it's okay เออพอไหวพอไหว พอ verse ต่อมาเนี่ยเป็น LAZYLOXY แล้วเขาบอกว่า ในทุกๆวันกูลืมตาทั้งทั้งที่ไม่อยากตื่นมาหากไร้ครอบครัวที่เฝ้ารอว่ากูนอนต่อจะดีกว่า อืมอันนี้น่าจะดู เศร้าเหมือนกันนะเศร้าเหมือนกันนะ อารมณ์เหมือนประมาณว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเห็นค่าเราอะ ถ้าเราถ้าเราถ้าไม่มีใครเห็นค่าในชีวิตเราเลยนะเว้ย แล้วแบบ มันแทบจะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อะมันอารมณ์แบบเหมือน depress เลยว่ะเอออ่านไปไปแล้วเหมือนเป็นคน depress อะเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าอะเออไม่อยากจะตื่นมา นอนอืม ถ้าเกิดว่าครอบครัวหรือว่าเพื่อนก็ไม่มีใครเห็นค่าเราเอออยู่มาทำไมว่าอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะตื่นนอนต่อดีกว่าประมาณนั้น อยากค่อยๆหลับแล้วหายไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ เออก็อารมณ์แบบซึมเศร้าอ่ะอยากจะหลับแล้วตายไปแม่งเลยเออ หรือเพราะว่ามันเริ่มสายไปยิ่งใช้ชีวิตเหมือนยิ่งบาปความคิดที่เคยใสสะอาด อืมถูกสาดด้วยสีที่มืดมน มืดลง ไม่นานคงกลายเป็นปีศาจ อันนี้มันตีความได้หลายอย่างมากเลยนะสำหรับผมนะ ที่บอกว่า ยิ่งใช้ชีวิตเหมือนยิ่งบาป ความคิดที่เคยใสสะอาดถูกสาดด้วยสีที่มืดมนเนี่ยมันถ้าจะให้มองผมตีมองตีตีความหมายว่าเหมือนเป็นเด็ก เด็กอะที่เติบโตมาในโลกที่แบบมีแต่ซ่องโจรมีแต่การพนันมีอะไรนี่เราก็ผมไม่ได้บูลลี่นะ อ่าผมอาจจะดูหนังเยอะเกินไปก็ได้แต่ในมุมมองผมที่ผมแปล verse นี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า คือความคิดคนเราอะ ตอนเป็นเด็กเนี่ยมันมันมันใครจะใส่อะไรลงไปก็ได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาโตในสังคมแบบนั้นนะเออมันเหมือนกับ เขามองเป็นเรื่องปกติจนจนเนี่ยไม่นานก็คงกลายเป็นปีศาจอ่ะเออถูกสาดด้วยเรื่องที่เรื่องสีที่มืดมนอ่ะเออไม่มีอะไรมาเยียวยาได้เลยเว้นแต่บทเพลงอยากหลุด อยากหายไปในวังวนที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์อืม ก็ก็ดูทุกข์นะดูทุกข์เป็นอารมณ์แบบเศร้าเหมือนกัน depressed อ่ะ เออแบบอยู่ไปก็ไม่มีคนเห็นค่า เออมีแต่คน สาดเสียเทเสียความคิดที่ไม่ดีออกมาเออแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาใช้ชีวิตได้ด้วยแบบ เพลง คือเขาเรียกว่าอะไรปลอบใจตัวเองด้วยการฟังเพลงอะไรเนี้ย เราก็อยากจะหลุดไปจากสังคมประมาณนี้แล้วก็กลับมา hook อีกทีหนึ่งของ LOG-ANIC เนาะ กลับมาที่ท่อนที่ LOG-ANIC verse สองนะเขาบอกว่าสถานการณ์ที่กดดันบางทีทำให้กูรู้สึกไม่เป็นตนเองและหมดหวัง ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรทำไมบางคนเขาโกรธฉัน เอออันนี้ก็ถูกสถานการณ์มันกดดันบางทีสถานการณ์มันก็ เอ่อมามันก็บังคับให้เราทำเรื่องที่ไม่ดี ขึ้นได้นะจนจนทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบว่าหมดหวังกันเช่น อ่าขออนุญาตแบบสมมติว่ายกตัวอย่างเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอะไรเงี้ยเรามาด้วยจิตใจที่แบบเออผมเป็นตำรวจพิทักษ์ สันติราษฎร์อะไรเงี้ย แล้วถูกเบื้องบนถูก อะไร ให้บังคับให้ไปทำเรื่องที่ไม่ดีอ่ะมันก็รู้สึกหมดหวังกับตัวเองนะแล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมันก็มีคนที่ ผิดผลประโยชน์แล้ว มองเราไม่ดีนะ แต่ไม่ใช่เรื่อง ของกู ไงมันเป็นปัญหาของมึงแล้วล่ะงั้นอ่า บางอย่างกูก็ทำโดยไม่มีใครที่เดือดร้อนอ่านอกจากมึงคนเดียวมึงจะโดนเอาเขา จริงมึงเสือกร้องอ๋อก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ ยังไงดีวะขออ่านอีกทีหนึ่ง ก็คือเราทำอะไรอ่ะ บางทีมันไม่ไม่ไม่สามารถถูกใจใครได้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกปะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำเรื่องแล้วมีคนที่ไม่พอใจเนี่ย เราก็ไม่ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดถูกปะแสดงว่าการที่เขารู้สึกไม่พอใจมันมันก็เรื่องของมึงนั่นแหละเออไม่เกี่ยวกันกับกูประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่ามึงทำเรื่องไม่ดีไปแล้วสมมติว่าอีกคนนึงเขาแบบอยากจะเอาจริงขึ้นมามึงก็แบบ ฝ่อไปเองอะไรเงี้ย แล้วก็ท่อนต่อไปก็บอกว่าสิ่งที่ต้องการคงเป็นส้นตีน <laughs> if you want อ่ามึงต้อง กูนี่อยากเตะปลายคางมึงจังหรือไม่ก็เตะท้องอ่ะไม่มีอะไรต้องแปลเนาะ คนอย่างมึงนี่แม่ง bullshit อ่า bullshit จัดเข้ามา suck my dick มาอ่ะ ให้กูได้กดใช้ English อย่าโอเค I will be with my click และกูไม่สนก็คือมันแม่งมีความสลับอังกฤษไทยอังกฤษไทยอังกฤษไทยซึ่งมันสอดคล้องกันพอดีนะดีมากเลยอืมและกูไม่สนหรอกว่าใครจะ twerk อ่า และชีวิต และเพราะชีวิตของกูแม่งโคตรจะ hurt อืม flow fly like angry bird <laughs> อะไรวะ แต่เข้าอ่าก็คล้องจองดี with so high and safe first safety first อ่าโอเค organic on the floor everybody เก็บเงินอืม ก็ หลังๆนี่มันเป็นแบบเล่นคล้องจองเล่นคำละ ก็แต่อารมณ์ก็น่าจะประมาณว่า อ่า หรือมึงหรือมึงจะเอาล่ะมึงจะงัดล่ะเออเอาปะล่ะประมาณประมาณนั้นกูใช้ชีวิตของกูประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนี้แล้วกัน มาที่ HIGHHOT นะท่อนของ HIGHHOT ละเขาบอกว่า เมื่อย้อนเวลากลับไปในความสุขที่ผ่านมันช่างจบไปไวฉันยังสบถในใจว่าอยากจะหยุดที่อยากอ่ะ เมื่อสัจธรรมและก็บางคำคำบางคำเนี่ยมันก็คล้ายกับถูกมีดบาด อือฮึ เมื่อก่อนกูก็เคยอ่อนแอขี้แพ้งอแงกูแม่งสุดขี้ขลาด คือคำคำที่เขาใช้เนี่ย ไม่ไม่ต้องแปลอะไรนะถ้าฟังดีๆคือเข้าใจทุกคำเลย หมายความตามนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์แต่มันก็ผ่านไปไวอ่ะกูเคยมีวันที่ดีที่สุดไม่ต่างจากใครๆทั้งหมดที่กูเคยสบถมันก็เป็นเป็นเพียงมันก็เป็นเพียงแค่บางอย่างในใจอ่ะคือกูก็เคยเจอเรื่องที่ดีที่สุดไม่ต่างจากใครหรอกแต่ว่าบางทีกูสบถมันก็เป็นแค่แบบ ระบายออกมาบ้างอ่ะและกูผ่านและกูผ่านมันไปหมด แล้วไม่ว่าจะความสุขหรือความลำบากใดๆบางคนที่จากไปไกล เวลาผ่านไปไม่หวนมาบอกรักฉันกว่าใครๆ โอเคแต่ทำไมการกระทำมันสวนทางก็เหมือนกับตัดพ้อแหละไหนไหนบอกว่ามึงจะรักกูคนเดียวว่าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมึงก็ไปชอบใครก็ไม่รู้ทิ้งกูไป ฉันเคยสุขใจตลอดวัน ฉันได้เข้าใจเมื่อเวลาผ่านไปว่าไม่มีสุขใดตลอดกาล โดยสรุปแล้วเนี่ย HIGHHOT ก็จะพูดประมาณว่า จริงๆเขาก็เป็นเหมือนกับผ่านโลกมาสมควรนะเจอทั้งสุขทั้งดีทั้งร้ายนะแต่ว่า อ่ามันก็ เจอทั้งเรื่องที่ดีที่สุดเจอทั้งคนที่รักเราแต่ก็โกหกเราเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่า ฉันก็เข้าใจว่าเมื่อเวลามันผ่านไปอ่ะมันก็ไม่มีสุขใดตลอดกาลหรอกเออความสุขมันมันไม่จีรังยั่งยืนนะความสุขที่แท้จริงก็คือการนิพพานนั่นเองแน่ สุดท้ายแล้วก็จบฮุกเพลงนี้นะครับรวมๆแล้วในเพลงนี้ผมว่า เออมันเป็นการให้เราอยู่กับความจริงนะครับว่าความสุขหรือว่าสิ่งอะไรที่เจอกับเราเนี่ย มันแล้วมันทำให้เราท้อแท้หมดหวัง กับชีวิตหมดหวังกับการงานหมดหวังกับความรักหมดหวังกับเรื่องเรียน หมดหวังกับเรื่อง ต่างๆปัญหาชีวิตรุมเร้าเนี่ยแต่ว่าลึกๆแล้วนะผมรู้สึกว่าเขากำลังให้กำลังใจว่ามันก็ต้องผ่านไปมันก็มันก็เป็นแค่เรื่องเมื่อวาน ประมาณนั้นละกัน นะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ